กล่าวสวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่น้องทุกท่านเนี่ยยินดีต้อนรับสู่ช่องทุกเกมอยู่ผมนะเกมใหม่ store ไทยล่าสุดนะของเกาหลีแต่ว่ามี store ไทยมีภาษาอังกฤษนะก็งานดีน่ารักนะก็มาลองเล่นดูนะก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสุดปลอดภัยแนะนำร้าน Top Up นะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องมา Top Up มีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมนะไม่ว่าเป็นเกมอะไร store ไทยมีหมดทุกเกมไม่ว่าจะเป็น Wuthering Waves Sesaro Cabal พับ จี Free Fire อาร์ วี มีโปรโมชั่นทุกวัน Star Seed เกมบอลต่างๆเนี่ยรวมถึงของถังซานนะตู้ถังเฉินมาแล้วนะหรือว่า จะเติมเกม แพ็คไหนนะฮะรายดงรายเดือนนะฮะก็ตามนี้เลยนะไอเฟซบุ๊กเว็บไซต์ตามนี้เติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง OverTopup ไม่มีการ refund แน่นอนนะฮะ ลิงก์ใต้คลิปเช่นเดิมนะครับผม มาดูครับเกมน่ารักมากนะ ใหม่สดๆร้อนๆนะ store ไทยเลยนะครับผม เอ นึกถึงวัย วัยละอ่อนของเราเลยนะเนี่ย นี่ก็จะมีอ่า monster นะสี่ตัวนะลงมา เหมือน Illusion Connect อ่ะนะครับ เนี่ย เนี่ยดึงแกนแล้วยิง ดึงให้สุดนะไปเยี่ยงนะฮะ อ่าแล้วก็ คอสอ่าคอสถึงปุ๊บก็เอาเอาคนอ่าเสือลงอะไรลงอย่างเงี้ยครับผม นะ เพลินจัดเลยนะผมเนี่ย ผมก็จะเอาเวทลง อ่า เอาเสือไปช่วย นะ เหมือนเกม Illusion Connect แต่มาในรูปแบบการ์ตูนเนี่ย side scrolling คล้ายๆกับไอ้นั่นแหละ Counter Strike ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด ก็ดูดูเอานะคนไหนเก่งนะครับผมก็ประมาณนี้ แล้วมียิงถ้าไม่ตายปืนใหญ่ได้ด้วยนะครับ บอกเลยว่าเล่นโคตรเพลิน อย่างแบลยังไงฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดเกมใหม่ๆก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะครับผม นี่ ไม่รู้ใครเก่งบ้างนะ อ่าเหมือนให้เข้ามาสร้างบ้านด้วยนะโอ้โหปนปนคุกกิรันเลยนะเนี่ย เนี่ยทำตาม quest นี้ครับผม มันจะได้ของนะครับผมเนี่ยเห็นไหม นี่ไปต่อนะฮะ นี่ เอาใครลงก่อนดีตัวนี้นะฮะ แล้วค่อยเอามีเดินหน้า ตามจริงต้องเอาแท้งเดินก่อนนะ เสือตามไป นี่มันจะแนะนำมันจะแนะนำว่าใครใครอ่าใครไปยังไงนะเนี่ยเห็นไหม แต่เราก็ไม่ต้องก็ได้ เอาตามที่เราชอบนะ เดี๋ยวค่อยยิงปืนใหญ่ ยังได้อยู่ครับผม นี่ยิงปืนใหญ่ง้างเลยครับผม ไปเยี่ยงปั๊มเนี่ย <laughs> มี cooldown นะฮะเออเรือเรามี cooldown ไปเยี่ยงปั๊มเนี่ย นี่แค่นี้เองครับ เล่นง่ายๆ ภาพสวยๆ อันนี้อะไรซื้อเหรอ อ๋อมีฟรีครับผมแล้วเพชรซื้อ เดี๋ยวเกมมันยังไม่สอนนะฮะ เดี๋ยวดูโค้ดแจกก่อนนะ โอ้โห เอาเรื่อง อ่ะ ผ่าน quest ซ้ายมือนะฮะ มันให้ไปทำอะไรแล้วก็ทำตามนะ นี่สร้างแล้วนะฮะ เหมือนเกมสร้างอาณาจักรนะครับ เหมือนคุกกี้รันนะเนาะ แล้วก็ มี อ่า ไปลุยนะครับ เล่นง่ายๆ มินิเกมน่ารักน่ารักนะครับผม ก็เกมน่ารักดีแล้วก็มี อันนี้ด้วยเนาะให้ใช้ เดี๋ยว quest มันยังไม่บอกให้เราใช้ อ่า เคลียร์ชะด่านสามโอเคไปนะ ก็ทีมเดิมเรานี่แหละ แล้วน่าจะมีแบบแต่งเรือนะผมว่าแต่งเรือทำนู่นทำนี่นะ นี่อันนี้ลงไปก่อนเลยเขาให้ลง อ่าก็หมีต่อไป นี่เราเลื่อนดูได้นะ ว่ามันมีอะไรบ้างนี่ จะถึงป้อมก็เตรียมง้าง อ่าเตรียมง้างปืนใหญ่นะครับ ยิงส่งไปก่อนเลย ปั๊มโอ้โห หาว่าไปเนี่ยอย่างเพลิน ปั๊มเก้าร้อยนะแต่ละนัด อย่าลืมส่งตัวละครลงไปด้วย ปั๊มเล็งดีๆครับแม่นอยู่ แตกนะฮะ แต่ผมว่าด่านคงจะยากขึ้นเรื่อยๆนะแล้วก็นี่ระบบการ์ดมาแล้ว Formation เอาตัวลงอะไรเงี้ยเนาะเดี๋ยวก็คงมีอัพนู่นนี่นั่นนะ อัพการ์ดนี่การ์ดก็มีนะนี่ ซื้อการ์ดมาเพิ่มอะไรเงี้ยอันนี้ทำตาม quest ซ้ายมืออย่างเดียวเลยครับผม นี่สร้างนะฐานของเรา เพลินนะเนี่ยเล่นเกมในแนวนี้มันจะสร้างไปด้วยอัพไปด้วยตีไปด้วยเนี่ย สไตล์คุกกี้รันนะ ไปหมู หมูน้อยและเสือ แก๊งเดิมเลยเรา เอาหมีไปด้วย นี่เรายิงตรงนี้ก็ได้นะเนี่ย เนี่ยยิงเลยก็ได้แต่มันจะเปลืองลูกระเบิดเราอะนะฮะ เอาไว้ยิงป้อมดีกว่า แล้วตัวละครแม่งน่ารักด้วย ลงไปครับ ลงไป ง้างไปเลยครับเปี้ยงสะเทือน อ่ะง้างรอ เอ้ายิงไม่โดน <laughs> เนี่ย แม่งอย่างเพลินนะเกมแนวนี้ ย้ำนะ store ไทยล่าสุดเลยครับผมน่าเล่นมาก อ่าอันนี้ก็ Adventure นะครับ shop มาแล้วนะฮะ นี่ อ่าอัพเป็นเลเวลสองครับทำตามที่เขาแนะนำนะ ก็เป็นเหมือนหมู่บ้านเราอะนะเห็นไหม เกมแม่งทำนะ อินดี้คลาสสิกมาก อ่านี่มี quest ด้วยนะครับทำ quest ได้ของนี่ไงเรือใหม่เราโจรสลัดแจกตรงนี้เลยนะครับ ไปด่านห้าครับ อย่าเพิ่งซื้อนะเก็บเพชรไว้ซื้อตัวดีๆดีกว่าอันนี้ยังใช้ได้อยู่ มันแนะนำนะเขียวๆนะแล้วก็ใส่ไป ช่วยยิงนะครับโอ้ยต้องช่วยยิงเยอะเลย สิ่งปลูกสร้างมันเยอะฐานมันนะดูดิ แต่เรือเราไปช้ามากเลยนี่ยิงนำร่องไปก่อนเลย ไป เอี้ยงตำเนี่ย เฮ้ยเจอบอส มีบอสด้วยครับเวรกรรม ตายนะ เฮ้ยยิงไม่ได้แล้วเหรอ กระสุนหมดเวรกรรม <laughs> โหยังเพลินเลยครับผมใครพลาดเกมนี้ไม่ได้ลองนี่ แย่เลยนะ ผมว่าสนุกดี มีอะไรให้ทำเยอะด้วยครับหลากหลายมากนะนี่ ทำตาม quest แนะนำอย่างเดียว นี่ประมาณนี้เลยครับผม ก็เอาไปลองเล่นดูนะฮะสนุกสนุกเพลินๆคลายเครียดนะฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกันลองไปเล่นดูเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม